สวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิก็จะมาตัดผมอีกแล้ว นะครับตอนนี้น้องภูมิก็ผมยาวแล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านตัดผมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้น้องภูมิจะตัดออกมาแล้วจะ เท่ขนาดไหนนะครับโอเคป่ะ อ่ะไฟ อ่า อ่าตอนนี้น้องภูมิก็ตัวเล็กเกินนะครับต้องใช้ที่รองนะครับ โอ้ตอนนี้ได้ขนมหนึ่งอัน อ่า
เราจะคลุมผ้ากันเนาะไม่ให้เปื้อนเนาะ
เดี๋ยวผมจะได้ไม่เข้าไปในเสื้อนะครับอ่าคลุมผ้าก่อน
หมู ขนมซองสีอะไรเนี่ย
ได้ขนมมาหนึ่งอันครับช่างตัดผมให้ไว้ก่อน
อยากได้ประมาณไหนเนี่ยสั้นไม่สั้น
<laughs> อ่าถ่ายข้างๆก่อนเนาะ
สั้นก็ได้
ไม่ สั้นอ่า สั้นก็ได้เพราะว่าน่าจะไม่ค่อยตัดบ่อย
ไหนป้าหวีผมก่อนเนาะ
หวีผมโอ้โหหวีผม นี่ครับ เอาเอาข้างหลังก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวเราหวีผมกันเนาะ
ถือไว้
อ่าให้น้องภูมิดูกระจก ไหนดูกระจกดิเท่ยัง เท่ยังอ่า นี่ครับโอ้เดี๋ยวเท่เลยเดี๋ยวเท่เลยเนี่ย นี่ครับตอนนี้น้องภูมิก็ยังโอเคอยู่หรือเปล่า <laughs> ยิ้ม โอ้โห
ชอบไลฟ์สด
ในครั้งที่สามในชีวิตครับ หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
หวีผมเฉย
<laughs> มีผมก่อน โหตัดเสร็จเดี๋ยวเราไปดูช้างกัน ตัดเสร็จอ่ะโอ้โหไหวครับพอไหวครับ โอ้โหลุ้นมากครับ ลุ้นยิ่งกว่าหวยครับ จะเสร็จแล้วเห็นป่ะ
ๆอ่ะเดี๋ยวป้าป้าหวีตรงหูก่อนเนาะ
ให้ป้าหวีต้องหูออก
หวีผมหวีผมหวีผม
เออ
ถือไว้เนี่ยถือไว้
หวี
อ่ะนั่งตรงๆนะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเขา มานี่
นี่โอ้โหนี่นี่
ป้าป้านึกว่าพุ่ง
นี่นี่นี่ โอ้โห
อ่าโอ้โห วิเขาเห็นตีว่าเราเอียงอ่ะเราต้องตรง
นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้แล้วตรงตรง
เอียงอ่าตรงตรง
เนี่ยนี่
ๆไหนไหน
นี่นี่นี่
นี่ดูดูดู
ดูพ่อเฮ้ยโอ้โหนี่ครับ อ่าตอนนี้ก็
นี่ โอ้แม่ปัดแล้วแม่
ได้เยอะแล้วนะครับ
นี่โอ้
โอ้ได้เยอะแล้ว
ขนมขนมนี่นี่เลอะขนมป่ะแม่เอาขนมมาออก
ได้เยอะแล้วครับ แบงแบงแบง
นี่ โอ้ขนมช็อกโกแลต
ไม่มีอะไรเนี่ยป้าเนี่ยเห็นปะ
ภูมิเคยกินไหมภูมิเคยกินไหม
เนี่ยเอานิ้วแหย่เข้าไปเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยเห็นปะ
อืม
เออ เนี่ยธรรมดาไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องใช้ปัตเตอร์เลียนเสียงดังไม่เอาเนาะ เอางี้เนาะ
โอ้ยเท่แล้วครับนี่ข้างนี้เท่แล้วป่ะ
เดี๋ยวหนูปัดแล้วลูกถ้าหนูเอียงไม่หัวหนูปัด
โอเค
<laughs> เอาหนูเอียงเลย
ตอนพักนี่กรอบคือหลังแล้วนะ
หนูไม่เอียงภูมิทำหัวตรงๆดิทำหัวตรงๆเขาได้ตัดถนัดลูกตรงๆตรง
เออ จริงว่าจริง
ไม่ตรงไปงุด
ๆตรงมางี้มางี้เออเอียงมาข้างนี้เอียงมาข้างนี้
เออ
อ่า อ่านี่เราไม่ใช้แบตเตอรี่ด้วยเห็นป่ะไม่มีเสียง
อืม
อ่า โอเค
ใกล้กัน
ครับ อ่ะอ่ะถือ
อ่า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 ถือขนมถือขนม
ถือขนมถือขนม
อ่ะแม่อุ้มแม่อุ้ม
อ่า
ไม่เอาแล้วมั้ง
เออให้แม่อุ้มเนาะหวีผมอีก
เอาพ่อถ่ายคลิปอยู่พ่อถ่ายคลิปอยู่เปล่
นี่พ่อถ่ายคลิปนี่
พ่อยังไม่เลิกถ่ายเลยเหรอ
า พ่อถ่ายคลิปภูมิ
เอาละครับตอนนี้น้องภูมิก็ตัดผมเสร็จแล้วนะครับนี่ครูยังเท่เลยครับ อ่าคลิปนี้น้องภูมิก็พามาดูตัดผมนะครับ น้องภูมิต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เออ ไปแล้ว
ไงหล่อละอีกหน่อยนึง
โอเค
ครั้งหน้าคงจะได้เอาปัตเตอร์เลียนมาแล้วนะ
เอ อ อ่าวันนี้โอ้
อืมอารมณ์ดีแล้วไปไป
ดีใจครับโอ้โห ไม่ร้องครับวันนี้
มาพี่